ตัวนี้ก็เป็นอีก ศัตรูชนิดหนึ่งของนกเขาใหญ่เรานะครับ เนี่ยครับ เพิ่งจับได้วันนี้หมาดๆนะครับ ก็ต้องเอามาปล่อยสู่ สู่ป่านะครับ เนี่ยครับผม เอามาปล่อยไกลๆจากบ้านนะครับ ต้อง ออกมาปล่อย ไม่ฆ่าครับผม เอามาปล่อย ให้เขาไปใช้ชีวิตของเขา ตามที่เขาควรสมควรจะเป็นนะครับ เนี่ย ตัวใหญ่ ดัก นานแล้วครับผม วันนี้ก็ เอาหนูมาปล่อยนะครับ ศัตรูตัวฉกาจของนกเขาเรา ที่มันไปกวนนกเขา ใหญ่เรานะครับผม อาจทำให้นกเขาใหญ่เราตายได้ เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาจะกัด นกเรา นะครับผมบางตัวอาจถึงตายนะครับผม ทีมงานท่านไหนก็ ถ้านกดิ้นช่วงกลางคืนนะครับ ก็ให้ดูดีๆระวังนะครับผม อาจจะมีหนูไปรบกวนเขานะครับทำให้เขา ดิ้นตอนกลางคืนนะครับผม หากเราไม่หาวิธีแก้ไข นกเราอาจจะเสียชีวิต เราอาจจะเสียนกตัวที่เรารักไปก็ได้นะครับผม วันนี้ก็จับได้แล้วนะครับผมเอามาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นะครับผม นะครับผม อ้าวไป ไปไปแล้วครับไปแล้ว ไวมากเลยครับผม ตามไปดูว่าเขาจะไปไหน ผมเอามาปล่อยที่สุสานครับ ไม่ใช่สุสานหนูนะครับสุสาน สุสานจีนนะครับ ดูนะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับดูเขา ครับ ไปลุกไป หา เออ ดูฮะ ดูเขากระโดดนะเขากระโดดขึ้นสูงนะ ทำไมเขาจะกระโดดขึ้นกรงนกเราไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับเขาโดดขึ้นสูงนะครับ นู่นไปแล้วนะครับ วิ่งเข้าป่า โอเคนะครับผม ก็ ฝากทีมงานนะครับผม ศัตรูฉกาจของเราอีกชนิดหนึ่งก็คือหนูนะครับ ก็ ระวังกันให้ดีนะครับผม เราอาจจะเสียนกเขาใหญ่ตัวรักของเราไปก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ